สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชม วิธีตัดไล่เฟดด้านข้างนะครับ ชมวิธีการขึ้นทรงนะครับ ด้านข้างซ้ายนะครับ ขึ้นแบบไหนให้ง่ายให้สะดวกนะครับ มาชมกันนะครับ ดูวิธีจับหวีเดินปัตตาเลี่ยนนะครับ อาจารย์วันดีใช้ หวีด้านห่างนะครับ ตัดจับด้านถี่นะครับ เทคนิคในการเดินหวีเดินปัตตาเลี่ยนสไตล์อาจารย์วันดีนะครับ มาชมกันนะครับ ตัดแบบไหนให้ให้ง่ายให้สะดวกนะครับ อันนี้เป็นวิธีตัดไล่เฟดนะครับ เป็นรองทรงนะครับ รองทรงกลาง รองทรงสูงได้นะครับ เรียก รองทรงกลางก็ได้นะครับ ประมาณนี้ แต่ด้านล่างอาจารย์วันดีจะตัดเป็นเฟด ขาวนวลกลมกลืนนะครับ ขึ้นด้วยหวีใหญ่นะครับ สร้างทรงด้วยหวีใหญ่ เป็นวิธีคลิปนี้เป็นวิธีตัดผม ข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายของลูกค้านะครับ พอขึ้นด้วยหวีใหญ่เสร็จแล้วอาจารย์วันดีจะขึ้นปัตตาเลี่ยนเปล่าๆนะครับ เบอร์ศูนย์ มุมที่อยู่ด้านบนจะต้องเอียงไว้นิดนึงนะครับ เทคนิค ในการเดินปัตตาเลี่ยน ค่อยๆวางช้าๆนะครับ ทำเบาๆ มือเบาๆ นุ่มๆนะขึ้นขาวไปก็จะเป็นขาวนวลกลมกลืนแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ถ้าเราขึ้นขาวเมื่อไหร่ปุ๊บ เราจะตามด้วยปลายหวีใหญ่เชื่อมอีกนิดนึงนะครับ ทุกครั้งนะครับ นี่เป็นเทคนิคการตัดไล่เฟดนะครับ สุดท้ายจะจบที่ ศูนย์จุดห้า อีกทีนะครับ นะตัดด้วยหวีใหญ่ขึ้นทรง แล้วก็ ปัตตาเลี่ยนเปล่าๆเบอร์ศูนย์ขึ้น เป็นขาว เสร็จแล้วก็ตามด้วยปลายหวีใหญ่อีกนิดนึงเชื่อม เพื่อให้เกิดความนวลกลมกลืน เสร็จแล้วก็ให้เกิดความละมุนขึ้น นวลเนียนกลมกลืน ให้ละเอียดขึ้นก็ตามที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ อาจารย์วันดีจะใช้ ศูนย์จุดห้า เก็บวางท่าเดียวกันกับ ตอนที่ขึ้นเบอร์ศูนย์นะครับ มาชมกันนะครับ ถ้าเป็นข้างบนตัดเป็นเบอร์ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะเรียก skin fade นะครับ แบบนี้ ด้านล่างก็จะตัดแบบเดียวกันนี่แหละครับ อันนี้ข้างบนจะเป็นประมาณ two block นะครับ ผมเซตได้ เซตคอมมาได้ เซต undercut ได้หมดนะครับ หวีจัดได้หลายทรง comma two block ได้หมดนะครับ เซตทรง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ที่ให้กำลังใจนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ มาชมกันนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ฝากกดติดตามอาจารย์วันดีทางช่องแอปแดงด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันครับ อาจารย์วันดีสอนตัดผม นะเป็นวิธี ตัดแบบ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากมากนะครับ เทคนิคที่อาจารย์วันดีใช้ สอนนักเรียนอาจารย์ก็ให้ทำแบบนี้แหละครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ ด้านข้างก็จะกันช่วง มุมขมับจอนนิดนึงนะครับ จอนจะขาวนะครับไถขาวได้เลย ใช้แบตเตอรี่ตัวเล็กกันขอบขาวซ้ำได้เลยนะครับ เพื่อให้ สะอาดขึ้นอีกนะครับ ขาวขึ้นสะอาดขึ้น ดูเนียนตาขึ้นนะครับ ไถขาวได้เลยนะครับ มีคลิปเต็มให้ดูอยู่นะครับ อันนี้คลิปนี้อาจารย์วันดีแยกมาเป็นด้านซ้าย ด้านตัดด้านซ้ายให้ชมนะครับ เผื่อคนไหนที่ไม่ถนัดจะได้เอาไปใช้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ